เดี๋ยวปิดเครื่องนะคะ รูดแป้งลงค่ะ ลองดึงเนื้อให้ครูดูก็ได้ค่ะ อีกนิดนึงดีกว่า แป้งตอนนี้เริ่มเนียนแล้วนะคะ เนียนมากแล้ว
ค่ะ
ครูคิดว่าเครื่องนี้ก็ทำเต็มสูตรได้นะ เพราะว่าเครื่อง มันร้อนไหม
นะ
เครื่องร้อนไหมคะ
ข้างบนเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ ร้อนไหม
คุณตูนค่ะ
อ๋อ
เรายังจับได้อยู่
แต่แป้งไม่ร้อนนะ แป้งไม่อุ่นนะคะ
แป้งเริ่ม
แป้งเริ่มอุ่นปิด ลองขึงแป้งให้ครูดูหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าใช้ได้ก็คือ ให้หยุดนวด ดึงแป้งขึ้นมาเยอะๆค่ะ จับเป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเล็กไปอาจจะ ขึงยากหน่อย อันนี้แป้งเริ่มอุ่นแน่เลย เพราะว่ารู้สึกเหมือนจะนิ่มลงแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ แป้งเนียนมากแล้ว แล้วก็ได้ฟิล์มแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องอันนี้เนี่ยมันแค่5ลิตรนะคะ แล้วก็แพงด้วย 20,000 นี่คือแพงเกินนะคะ ไม่แนะนำนะ ซื้อใหม่ก็ได้ ถ้าอยากทำแบบว่าเป็นอาชีพนะคะ เครื่องตัวนี้ไม่เหมาะมันจะร้อน
ค่ะ
แล้วก็ แป้งมันจะอุ่นก่อนที่เราจะได้แป้งสวยนะคะ
ค่ะ
ราคานี้ได้เครื่องขนาด20ลิตรเลยนะเนี่ย
ไม่แต่ถ้า10 ลิตรก็จะแพงขึ้นมานิดเดียวค่ะ เห็นว่าเราทำในครอบครัวอย่างเงี้ยไม่อยากตั้งไว้มันเกะกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอาออกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เอาออกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ อย่าลืมทาเนยที่โลฟขนมปังนะคะ ถ้าโลฟแบบนี้มันจะค่อนข้างติดง่ายนะคะ
เรามา ค่ะ
ลองรวบแป้งให้เป็นก้อนกลมๆก่อนค่ะ ต้องรวบตึงนะคะ จากข้างบนลงข้างล่างอะค่ะ ยกแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบเหมือนที่ครูสอนในวิดีโออะค่ะ
อ๋อ
ยกแป้งขึ้นมาเลยค่ะ ถ้ากลิ้งอย่างนั้นมัน
อ๋อ
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครูจะดูว่าแป้งมันฉีกไหม รวบแบบว่าดึงจากข้างบนลงไปข้างล่าง ถ้ายกขึ้นมานะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ เราจะได้เช็คนะคะ เช็คความยืดหยุ่นนะคะ เนียนกริบเลย
ค่ะ ทำเองไม่เป็นเลยอ่ะ
สวยมาก สวยมาก
อ๋อใช่ไหม
เนี่ยแป้งที่นวดได้ถึงจุดที่ดีนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ จับแล้วแป้งเนี่ยมันจะไม่เหนียวติดมือนะคะ แล้วก็แป้งจะเนียนสวยมาก ขึงแล้วก็ได้ฟิล์มสวยนะคะ แบบนี้เราจะขึ้นรูปง่ายมากๆเลย แล้วก็ขนมปังที่เราเอาไปพักแป้งโดเนี่ย เอาไปพักเนี่ยมันก็จะ ฟูขึ้นแล้วแป้งจะไม่ฉีกไม่ปรินะคะ
นี้เราจะพักใช่ไหมคะ
อันนี้เราขึ้นรูปได้เลยค่ะ ถึงบอกว่าให้
ขึ้นรูปได้เลยเหรอคะ
ใช่ ถึงบอกว่าให้ไปทาเนยที่โลฟนะคะ เดี๋ยวหาเอาแป้งไปชั่งนะคะ แล้วก็หาร6ก้อน สูตรนี้มันจะได้อยู่ที่2โลฟนะคะ
นะคะ
ค่ะ อันนี้พิมพ์ขนาด450กรัมใช่ไหมคะ
ไม่รู้อะค่ะฝากลูกสาวซื้อเท่าไหร่450กว่าบาท
ค่ะ
มันมีสองขนาดใช่ไหมคะ
ใช่
มันมีสองขนาดอะค่ะขนาดใหญ่กับขนาดเล็กอะ
<laughs> มันมียาว ใช่อันเนี้ยเขาจะเขียนว่า450แต่เดี๋ยวเราตัดนะคะเอาแป้งไปชั่งแล้วหาร6ก้อนเลย
ค่ะ
มันจะได้2โลพอดี
ค่ะ
โอ้ กิโลแนะนำให้ซื้อเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แบบนี้ไม่ค่อยแนะนำ ไอ้แบบชั่งเข็มนี่ไม่แนะนำนะคะ มันไม่ค่อยดีสำหรับทำเบเกอรี่ <laughs> แต่ถ้าไปชั่งแป้งเป็นก้อนแป้งโดโอเคได้ แต่ถ้าตวงส่วนผสมแนะนำเลยนะคะ เป็นแบบดิจิตอล มันจะ ตรงกว่า
762 762หารหก
127ค่ะ
127ค่ะ
ค่ะ โอ้ยเกินแล้วนะคะอย่างนั้นน่ะคือพอเราแบ่งครึ่งแล้วเราก็หาร <laughs> ตัดเป็น3ก้อนแล้วก็มาถัวเฉลี่ยกันนะคะ
127 7